ลูกวิงวอนว่า ละปู
ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมการปั้นปู่ฤาษีนารอดขนาด เจ็ด นิ้วครับ วันนี้เป็นคิวปั้นของผู้ที่มีชื่อว่าครัวโพทะเล มีหลายท่านครับ มองว่าสิ่งที่ผมสร้างที่ผมปั้น มันเป็นสิ่งที่ง่าย ทุกท่านครับ กว่า สอง ปีเต็มครับ ที่ผมจะได้สร้างได้ทำได้ถึงขนาดนี้
เชิญครูท่านไปพร้อมผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เป็นบุญเป็นบารมีแก่คิวจองคิวนี้ครับ เชิญครับ
และนี่ครับคือปู่ฤาษีนารอดขนาด เจ็ด นิ้วของผม ท่านใดสนใจจองคิวปั้น หรือชมคลิปเต็มได้ทางเพจของสำนักนะครับ ขอบคุณครับ